สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและลูกๆแจ้งวิทยาที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูจุ๊กนะคะ สวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะตั้งใจอ่านเขียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน ยามเช้าเรามาโรงเรียน หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย หนูจะภาคเพียรขยันเรียนเอ่ย ค่ะเด็กๆ ในวันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับประวัติของวันครูนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันครูตรงกับวันที่เท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ เก่งมากเลย วันครูตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี ซึ่งจุดประสงค์ในการมีวันครูนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนได้รำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ ส่วนคำขวัญวันครูปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคต และสัญลักษณ์วันครูคืออะไร เด็กๆรู้ไหมคะ สัญลักษณ์วันครูก็คือดอกกล้วยไม้ค่ะเด็กๆ ครูรุสภาได้กำหนดให้ดอกกล้วยไม้เป็นสัญลักษณ์วันครู เพราะมีความหมายคล้ายคลึงกับสภาพชีวิตของครู นั่นก็คือ กว่าดอกกล้วยไม้แต่ละช่อจะผลิดอกออกผลให้เราได้ชื่นชมนั้น ต้องใช้เวลานาน เอาใจใส่ เช่นเดียวกับครู ที่กว่าจะอบรมสั่งสอนให้ศิษย์มีความรู้ความเจริญงอกงาม ในชีวิตได้นั้นต้องใช้เวลาไม่น้อยเลยนะคะเด็กๆ
ครูหมายถึงผู้อบรมสั่งสอนแนะนำและถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญา พัฒนามนุษย์ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศ เป็นผู้มีหน้าที่ถ่ายทอดความรู้ การอ่าน การเขียน และให้คำแนะนำต่างๆค่ะ
ไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของวันครูกันไปแล้วนะคะ เด็กๆรู้สึกรักคุณครูมากขึ้นใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ตั้งใจเรียนหนังสือ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ เป็นเด็กดีคนเก่งของสังคมนะคะ สำหรับวันนี้ครูจุ๊บก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ